เชิญเดี๋ยวผู้ต้องหามา ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม นี่ป่ะโอเค ได้ เดี๋ยววิธี
เดี๋ยวไปนั่งเลยนั่งคู่กับน้องเขา
โอ้ปิดหน้าอย่างนี้ให้ผมนี่ เชิญเลยครับ ศุลกากรนะครับในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับที่ซึ่งท่านอธิบดี ราคมศรีสุภอาจท่านให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้มากนะครับทางทีมสืบสวนและปราบปรามก็ได้มีการจับกุมการลักลอบยาเสพติดอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันนึงนะครับที่ทาง ศูนย์บริการศุลกากรท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับสำนักงานศุลกากรกรุงเทพร่วมกับสำนักสืบสวนและปราบปรามได้ทำการจับกุม นางสาวนันทิชาทิพย์ปลูกนะครับเป็นคนไทยที่เดินทางไปที่เซินเจิ้นนะครับแล้วก็ได้ทำการลักลอบนำยาไอซ์ลักลอบมาทางโดยสายการบินแอร์เอเชียนะครับเที่ยวบินที่ FD 2517 นะครับ บินตรงจากเซินเจิ้นมาลงที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับจำนวน 2 กิโลเศษๆนะครับมูลค่าประมาณ 7 ล้านบาทโดยวิธีการก็คือซุกซ่อนมาในกระเป๋าเดินทางนะฮะโดยทำเป็นซีลกระเป๋าด้านหลังซุกซ่อนมาในลักษณะ การแพ็ค มาใน กระดาษคาร์บอนโดยมีกระดาษ ฟอยล์ห่อมาอีกทีหนึ่งนะครับ ลักษณะของยานะครับก็จะเป็น ผลึกสีขาวขนาดใหญ่อย่างนี้ฮะซึ่งเป็นยาไอซ์ที่ผลิตในจีนที่เซินเจิ้นนะครับโดยนางสาวนันทิชานี่ก็ทำงานอยู่ที่พัทยานะครับได้รับการว่าจ้างจาก ชาย ผิวดำนะครับได้ว่าจ้างให้เดินทางไปที่เซินเจิ้นเพื่อหิ้วยาเสพติดยาไอซ์นี่กลับมานะครับ
ทำมาหลายครั้งหรือยังคะ
จะสัก ครับเขาคุณนันทิชานี่เพิ่งเดินทางไปครั้งแรกนะครับโดยทางทีม ชายผิวดำที่ว่าคาดว่าเป็นชาวไนจีเรียเนี่ยว่าจ้างไปโดยทำพาสปอร์ตแล้วก็ทำวีซ่าขอวีซ่าให้เสร็จเลยเป็นการเดินทางครั้งแรกด้วยนะครับ ซึ่งการลักลอบยาเสพติดเนี่ยในปีนี้ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับประมาณ3 เดือนเศษๆในปีงบประมาณนี้ทางกรมศุลกากรจับได้ ประมาณเกือบ20 เคสแล้วนะครับ19 เคสแล้ว โดยเฉพาะยาไอซ์เนี่ยมีการลักลอบมากนะครับโดยนะฮะเฉพาะ3 เดือนนี้ก็ที่จับทางท่าอากาศยานนี้ก็ทั้งหมด10 เคสแล้วนะครับ เนื่องจากทางทีมสืบสวนและปราบปรามของเราที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยค่อนข้างทำงานเข้มแข็งแล้วก็เข้มข้นในเรื่องของการสืบสวนและปราบปรามเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางทีมลักลอบก็พยายามที่จะใช้เส้นทางอื่น ในการลักลอบด้วย โดยเฉพาะที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนี้ก็จับเคสนี้เป็นเคสที่4แล้วนะครับ และการบินตรงจากเซินเจิ้นเคสนี้ก็เป็นเคสที่2นะครับ มีหลายเคสที่ ลักลอบแล้วไป อาศัยเปลี่ยนเส้นทางนะครับไม่ได้บินตรงจากเซินเจิ้นโดยตรงบินไปที่มาเก๊านะครับแล้วก็บินต่อมาลงที่สนามบินนี้แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งบินไปที่ฮ่องกงนะครับแล้วก็ลักลอบเข้ามาที่สุวรรณภูมิจะสังเกตได้ว่าทางทีมลักลอบก็พยายามที่จะ เปลี่ยนรูปแบบของคนหิ้วยาแล้วก็เปลี่ยนเส้นทางเพื่อจะให้เจ้าหน้าที่เราจับกุมไม่ได้แต่ด้วยความสามารถในเรื่องของการสืบสวนและปราบปรามเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ก็จับกุมได้อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดครับ ค่าจ้างนะฮะทางเขายังไม่ได้บอกในตัวเลขที่เบ็ดเสร็จหมดแต่ในระหว่างที่ไปอยู่ที่เซินเจิ้นเนี่ยก็ให้เงินมา10,000นะครับเพราะว่าเดินทางไปวันที่11ก็ไปอยู่ที่นั่น4คืนนะครับก็ให้เงินใช้จ่ายประมาณ 10,000 บาทแล้วก็เดินทางกลับมาเมื่อวันที่15นะครับก็มาถึงนี่วันที่16แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่จับกุม ด้วยนะครับโดยเฉพาะมี จะไปค่อนข้างเคสจะไปซ้ำๆกับในอดีตเมื่อปีที่แล้วนะครับว่ามีผู้หญิงไทยที่ทำงาน อยู่แถวพัทยาเนี่ยจะถูก ทีมของ ผู้ที่จ้างให้ขนยาเสพติดเนี่ยโดยเฉพาะทีมไนจีเรียเนี่ยมีการว่าจ้างหญิงไทยก็ช่วย เตือนผู้หญิงไทยทั้งหลายฮะถ้าได้รับการว่าจ้างหรือมีคนมาขอให้เดินทางไปท่องเที่ยวหรือเดินทางไปหิ้วยาเสพติดมาก็ให้ ระมัดระวังอย่าไปหลงเชื่อนะครับเพราะว่าทาง ศุลกากรได้จับกุมได้อย่างต่อเนื่องนะฮะทุกสนามบินเลยทั้งสุวรรณภูมิดอนเมือง สมุยแล้วก็ภูเก็ต นะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจะเป็น บรรจุถุงพลาสติกใส่กระดาษฟอยล์ขึ้นมาแล้วหุ้มด้วยกระดาษคาร์บอนอีกที เข้าใจเขาคาดว่าถ้าเอ็กซเรย์แล้วจะไม่เห็นแต่จริงๆเจ้าหน้าที่ได้อาศัยนะครับทำให้สามารถจับกุมได้
แล้วเขารับส่งต่อกันยังไงครับโทรศัพท์
ก็เมื่อเดินทางเข้ามาถึงถ้าสามารถรอดพ้นเจ้าหน้าที่ไปได้ก็จะมี
มาครับขอทางนี้ด้วย
ได้ครับ เดินทางไปวันที่11กลับวันที่15แล้วมาถึงนี่ไล่มาถึงวันที่16แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่จับกุม เตรียมเรื่อง ยา
มีกลิ่นไหม
เดี๋ยวอันนี้ test ง่ายอยู่หรอกแป๊บเดียวเพราะว่ามันเป็นก้อนเดียว
อืม